วันฝนตกเมื่อเช้าครับผม เมื่อคืนตกหนักเลยนะครับ ที่นี่คอกแพะคอกแกะผมหน่อยตามไปเบิ่ง เดิมบางนาบวชสุพรรณบุรีครับผมฝนตกหนักเมื่อคืนครับ เช้าปล่อยคลิปตามริมคลองชลประทานนะครับผมลงแปลงหญ้าไม่ได้เลยน้ำเยอะครับ แพะแกะง่ายๆนะครับผม นอน ลุยต้นกฐินเครือมงเครือไม้ครับ เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจ เข้ามาเป็นเกษตรกรเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะ ลุยๆเลยครับผมเช้าๆ ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้แต่แหล่งอาหารยังอุดมสมบูรณ์นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นประจำทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งนะครับผมแล้วก็ YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับผม เรามีทั้งแพะทั้งแกะนะครับผมที่เลี้ยงรวมกัน ร่วมร้อยนะครับ เลี้ยงง่ายๆครับผมหลายท่านถามไถ่ว่าเลี้ยงแบบไหนกินยังไงครับผม เหมือนวัวมันควายครับเลี้ยงง่ายๆครับ ตัวไหนกินได้กินครับตัวไหนกินไม่ได้เขาก็ไม่กินนะครับผมเกลือไม้ใบไม้เขียว ไปกันเป็นแถวครับ สัตว์เศรษฐกิจไปเป็นกลุ่ม อยู่เป็นกลุ่มนะครับผม หยุดหยุดหยุด หยุด ไอ้ หยุด เร็ว โอ้ย กลัวหมา